ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนเด้อครับผม พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในเด้อครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปล้างรถครับ ได้เวลาต้องสะสาง <laughs> รถสกปรกแห้งพี่น้องเอ้ยจากรถคันสีดำเป็นคันสีเทาบัดนี้ มันมน <laughs> เป็นคันสีเทากับสีน้ำตาลแล้วตอนนี้รถบูมน้อยนี่ต้องเอาไปล้างด่วนนะครับรถคันสีดำเวลามันเจอฝุ่นเจออะไรมันก็จะ เปลี่ยนสีเร็วนะแม่พี่น้องนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาไปล้างก่อนแล้วก็จะขึ้นไปกกอกนะครับ ก่อนที่จะไปกกอกเราก็จะไปตัดผมด้วยนะครับ วันนี้จะไปตัดผมด้วยครับ แล้วก็จะไปซื้อน้องเฟ <laughs> ซื้อกาแฟมากินนะครับพี่น้องครับโอเคพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลยครับเกิดปัญหาแล้วพี่น้องเอ้ยครับว่าสิเอารถมาล้างพี่น้อง ขี่มาดีๆจังไดล่ะว่าแอร์บ่เย็นวะนี่แม่พี่น้องครับ โอ้ตาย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 หาแต่แนวเสียเงินอีกแล้วชีวิตบูมน้อยนี่ ขับรถมาดีๆว่าสิเอามาล้างแอร์บ่เย็นจ้าสรุปว่าก็ต้องได้ ให้เขาเบิ่งแอร์ก่อน นะครับ จังสิเอาไปล้างมันนี่พี่น้องโอ้ยตาย ว่าสิเอารถมาล้างพุ่นได้อัน เสียเงินค่าแอร์นั่นมันนี่ น้ำยาแอร์ก็เพิ่งเติมนะครับ คอมแอร์ก็ปกติอยู่นะครับ งงมากเลยทำไมมันไม่เย็นก็ไม่รู้ว่าน้ำยาแอร์มันรั่วหรือเปล่าก็ต้องมาดูก่อนนะครับ ว่ามันจะได้ขั้นไหมบ่พี่น้อง เซ็งเลย เดี๋ยวรอดูอาการน้องแป๊บ <laughs> เดี๋ยวรอดูอาการคนไข้ก่อนว่าเป็นยังไง เราดูอาการคนไข้ก่อนว่าเป็นยังไงทำไมถึงงอแงบ่อยขนาดนี้ คนไข้ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่รถไข้นี่สิ มันเสียเงินหลาย กำลังเช็คอาการอยู่นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเช็คอาการนะครับผม อันนี้มันนั่นเป็นน้ำกองซิ่วบ่ายหรือไปทางไหน
เดี๋ยวครับอ้ายกำลังวัดรีเลย์นะครับ
โอ้ อากาศร้อนๆนี่มันสิว่าเย็นนะพี่น้องรถข่อยนะ อากาศร้อน ข้างในจะไม่เย็นแต่ว่าอากาศหนาวนะมันเย็น <laughs> แล้วมันชอบตัดความเย็นบ่อยนะครับรถคันนี้นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันตัดความเย็นดูไหมพี่น้องแต่ว่าตัดไปตัดมาสุดท้ายมันก็ไม่เย็นเลยนะ
ตอนนี้รีเลย์มันเสียแล้ว รีเลย์แอร์เสีย
ดีเลย์แอร์เสีย
ตอนนี้ทำงานแล้วเดี๋ยวจะวัดอุณหภูมิให้
อ๋อ ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ รีเลย์แอร์เสียแต่ว่าตอนนี้ทำงานแล้วครับ
วันนี้เดี๋ยววัดให้นะครับ
ครับ
26นะ วัดความเย็นของรถน้อง
ครับผม
ว่าถ่ายนี่ก็ได้ครับ
ได้
26 องศานะครับ
อ๋ออันนี้
ปกติข้างนอกนะ
อุณหภูมิข้างนอกปกติ
ลดลงเรื่อย
โอ้มันจะลดลงตามอากาศข้างนอกกันป่ะครับ
ๆถ้ามันเย็นแบบว่าถึงระดับนี้ต้องบ่เกิน 12 องศานะครับ
อ๋อ
หรือว่ามันจะเย็นได้เท่าใดก็แล้วแต่รถนอก
โอ้ครับ นะครับ ข้างในเหม็นเนี่ยได้ <laughs> รถบ่ทันได้ล้างอยู่ครับว่าสิเอาไปล้างว่าสิเอาไปล้างจะได้ละว่าแอร์บ่เย็นโน้ตายตายตายนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผมสรุปว่าดีเลย์แอร์เสียนะครับพี่น้องครับอุ้ยข่อยกับบ่เข้าใจภาษาซางเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <laughs> เสีย200เบาๆ <laughs> เปลี่ยนดีเลย์แอร์นะครับผมก็ตอนนี้รถก็เย็นปกติแล้วพี่น้อง สถานีต่อไป car care เอารถไปล้างด่วนนะครับผมเพราะว่าฝุ่นหลายแล้วพี่น้องเอ้ยฝุ่นอยู่ในรถข่อยเนี่ยข่อยว่าถมเฮี้ยนได้หลังหนึ่ง <laughs> โอเคครับผมแอร์ก็กลับมาเย็นปกติแล้วนะครับผมเสียเงิน2เด้งมื้อนี้นะครับไม่เป็นไร หาไม่ได้ครับ <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่น้องครับเจอกันที่กกอกนะครับสวัสดีครับผม